รอยยิ้มใหม่ ฟันใหม่ในการเคี้ยวอาหาร ได้ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่จากการที่เขาสูญเสียทุกอย่างไปเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณโดนถอนฟันทั้งปากคุณคงนึกไม่ออกว่าชีวิตคุณโชคดียังไงใช่ไหม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เคสนี้โดนถอนฟันบนทั้งปากนะคะ เพราะว่าเป็นฟันโยกหมดแล้ว ที่เห็นเหลืออยู่สองซี่คือเป็นรากฟันเทียมเก่าที่คนไข้เคยทำมานานแล้ว สองซี่นี้ไม่หลุดค่ะ ไม่โยกด้วย แต่ฟันจริงถูกถอนทั้งหมดในวันที่มาเจอหมอครั้งแรก และปักรากฟันเทียมทั้งหมด เป็นคนที่ฟันล่างกัดสบคล่อมฟันบน ถ้าเขาถูกถอนฟันไปเพียงบางซี่เท่านั้น เขาจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย นอกจากการที่หมอจับฟันใส่วางตรงตำแหน่งที่หายไป แต่บังเอิญโชคดีที่เขาโดนถอนฟันทั้งหมดจากโรคปริทันต์นั่นแหละ เลยทำให้หมอสามารถตั้งศูนย์ฟันบนใหม่ทั้งหมด เขาปักรากฟันเทียมข้างบน หก ซี่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างอีกซี่หนึ่ง ตำแหน่งนี้เขามีฟันฝังหมอปักไม่ได้นะ แล้วคนไข้ก็ยังไม่อยากเอาออกก็เลยตามเลยค่ะ เราทำเท่าที่เราทำได้ แล้วคนไข้ก็ได้รอยยิ้มใหม่ ฟันใหม่ในการเคี้ยวอาหาร ได้ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่จากการที่เขาสูญเสียทุกอย่างไปเช่นเดียวกันค่ะ